สวัสดี เวลา หกโมงครึ่ง บรรยากาศหกโมงครึ่ง ริมหาดทรายโพธาราม นี่ครับบรรยากาศ หกโมงครึ่งเกือบจะทุ่ม ติดไฟแล้วไฟสวยมาก บรรยากาศนู่นหอนาฬิกาเร็วๆนะ บรรยากาศ ยามเย็น ใกล้พลบค่ำ นี่รถคู่ชีพ นี่รถคู่ชีพไม่มีตังค์ซื้อขี่คันเก่า ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท Honda Wave ซื้อ ซื้อของเก่ามาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็โละบ้านก็เลยซื้อมา ใส่น้ำมันขี่ได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้อง Honda Wave นี่ ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่องนิดนึง รถเก่า ขี่ได้แล้วก็มีถุงเครื่องมือเอ้ลังเครื่องมือไว้ช่วยน้องหมา นี่ น้องเล่นสเก็ตบอร์ดไปนู่นแล้วริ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 ้วไปนู่นแล้วไปแล้วนู่น นี่ลังเครื่องมือไว้ช่วยน้องหมา ช่วยน้องหมาตามวัด ตามข้างทาง ลังนี้ก็จะใส่ยาใส่อาหาร เจอหมาที่ไหนก็ช่วยที่นั่น นู่นไปนู่นนะ บรรยากาศ มีโต๊ะนั่งริมแม่น้ำนี่ข้างหลังผมนี่เป็นแม่น้ำ เป็นแม่น้ำ อืมข้างหลังนี่เป็นแม่น้ำแม่น้ำแม่กลอง นี่ นี่ท่าน้ำโพธาราม ไปทางโน้นก็แม่แม่น้ำบ้านโป่ง จะไปซีกไฟแป๊บนู่นก็แม่น้ำ ไหลลงลาดลี ออกอ่าวไทย นี่ นี่มันโป่งไปนี้ ก็ไหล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 ลงมานี่ โอ้ไปนู่นเลยละลาดลีออกอ่าวไทยนู่น เออก็มีของขายมากมาย นู่นอยู่ข้างถนนนู่นนู่นนู่น ติดไฟสวยมาก เขา นี่พื้นที่ฟ้างมากครับ คนมาออกกำลังกายกัน อ่านี่ออกเดินออกวิ่งกัน นู่นเล่นสเก็ตบอร์ดนู่น น้องๆเล่นอยู่นู่น คนก็มานั่งอยู่ ริมแม่น้ำริมแม่น้ำนั่งริมแม่น้ำ คนก็ออกวิ่งดอบแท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 บ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ครับ อยากจะมาเที่ยวก็มาได้ครับบรรยากาศดียามเย็น วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิด เมฆเยอะหน่อยโอ้โหเมฆครึ้มเลยเนี่ย แค่นี้ครับสวัสดีครับ